ค่ะขั้นตอนนี้นะคะเราก็เป็นการเตรียมกับดักแขวนในการล่อแมลงค่ะโดยเราจะใช้สำหรับใส่อาหารของซากปลาแล้วก็ซากของผลไม้ที่เราได้เตรียมไว้เมื่อกี้นะคะส่วนเหตุผลที่เราเว้นตรงนี้ไว้ก็เพราะว่าเราต้อง เอาซากปลาแล้วก็ซากผลไม้มาใส่ในนี้ใช่ไหมคะตอนที่เราแขวนเพราะฉะนั้นเราจะทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นค่ะต่อไปเราไปดูวิธีการวางกับดักกันเลยค่ะ Let's go
สะเดาไววอล์คครั้งที่3
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันหน้าพื้นที่ป่าปกปักเขาเล่แล้วค่ะตอนนี้เรากำลังจะเอากับดักไปแขวนกันแล้วนะคะไปค่ะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ถึงจุดแรกที่จะแขวนกับดักแขวนกันแล้วนะคะซึ่งเราจะแขวนเป็นซากผลไม้ค่ะเราจะแขวนกับดักให้สูงจากพื้นดินประมาณ1 เมตรตามนี้เลยค่ะ ค่ะโดยเราจะตักนะคะซากผลไม้ประมาณ2 ทัพพีนะคะแล้วก็กระจายทั่วค่ะหลังจากนั้นแล้วก็มัด ให้ ถาดนะคะห่างจากพื้นประมาณ1 เมตรค่ะ ไปค่ะต่อไปเราไปดูจุดต่อไปก็คือกับดักซากปลาต่อค่ะไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุด L1 10 เมตรนะคะเราจะทำการแขวนกับดักซากปลาค่ะเพื่อนๆแขวนเลยค่ะ ค่ะอันนี้เราก็คือเป็นขั้นตอนที่เราจะตักซากปลานะคะใส่ลงไปในถาดค่ะ ใส่เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราวางกับดักแบบแขวนนะคะครบทุกจุดแล้วเราจะทิ้งไว้24 ชั่วโมงค่ะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าเราจะเจอแมลงอะไรบ้างค่ะเราติดตามได้เลยค่ะ
เราต้องสังเกตก่อนว่าในกับดักแขวนของเรา มีแมลงกลุ่มใดบ้างนะครับถ้าในกับดักแขวนของเรามีแมลง ซึ่งมีพิษเช่นต่อแตนเนี่ยเราอาจจะจับด้วยมือโดยตรงไม่ได้ นะครับแต่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งผมล้วงมือเข้าไปในกับดักแขวนเนี่ยผมสังเกตดูแล้วว่าไม่มีกลุ่มต่อแตนซึ่งเป็นอันตรายต่อผมนะครับผมพบเฉพาะผีเสื้อกลางวันเท่านั้น นะครับผมก็เลย นำมือยื่นเข้าไปนะครับเพื่อจะ นำตัวผีเสื้อออกมานะครับ วิธีการนี้คือเราจะลดพื้นที่นะครับ เพื่อให้เขาขยับตัว ได้น้อยที่สุดนะครับสักครู่นะครับ โอเคได้แล้วครับ โอเคช่วยเช็คเพิ่มเติมเนาะว่ามีตัวอื่นไหม ข่าวล่าสุดนะครับเป็นผีเสื้อกลางคืน นะครับเป็นผีเสื้อคืนไม่ใช่ผีเสื้อกลางวัน นะครับ ผีเสื้อกลางคืนที่พบนะครับ ผมทราบเลยครับเป็นผีเสื้อกลางคืนลักษณะของปีกนะครับผีเสื้อกลางวันผีเสื้อกลางคืนเนี่ย ปีกของผีเสื้อกลางคืนส่วนใหญ่จะอะไรครับสีจะค่อนข้างจะมืดทึบไม่สดใส นะครับ โอเคลักษณะของปากผีเสื้อเป็นยังไงลูกปากผีเสื้อ ปากเป็นแบบไหนครับ
เป็นงวง
เป็นงวง คล้ายๆกับงวงของอะไรเนาะ
ช้าง
งวงช้างซึ่งสามารถยืดหดได้ นะครับปากของผีเสื้อเป็นแบบท่องวงภาษาอังกฤษเราเรียกว่า siphoning นะครับ siphoning siphon ให้นึกถึงงวงช้างยืดหดได้ นะครับหลังจากที่เราได้ตัวอย่างผีเสื้อกลางคืนตัวนี้ออกมาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปกลุ่มนี้ใครจะจัดรูปร่างดีครับ จัดรูปร่างให้ผมได้ไหม
ได้
อาสาสมัครช่วยกันนะครับขั้นตอนต่อไปก่อนจะจัดรูปร่างผมจะบีบที่อกนะครับเนื่องจากท่อหายใจของเขาอยู่บริเวณส่วนอก นะครับกดแช่ไว้เพื่อให้เขาสลบ นะครับหลังจากนั้นเราจะนำเอาตัวอย่างผีเสื้อกลางคืนไปจัดรูปร่าง นะครับแบบถาวรนะครับตอนนี้ผมกำลังบีบอกเขาอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้สารเคมี นะครับถ้าไม่จำเป็นซึ่งวันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมี นะครับบางครั้งสารเคมีอาจจะส่งผลต่อพวกเราได้ นะครับตอนนี้ผมกดเบาๆเนาะใช้เวลานิดนึง นะครับตอนนี้เขาสลบแล้วนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแมลงทุกตัวเป็นคุณครูของพวกเรา นะครับ ตอนนี้เขาสลบแล้ว นะครับ การเก็บตัวอย่างผีเสื้อกลางคืนเราเก็บแบบชั่วคราวได้อย่างไรครับ ใส่ใน
ใส่ในกระดาษ
กระดาษซึ่งพับเป็นรูปสามเหลี่ยมขอบคุณครับคุณครู นะครับเพื่อลดการขยับปีกตอนนี้เขาสลบแล้ว นะครับเดี๋ยวกลุ่มนี้ผมรบกวนให้นักเรียนนำตัวอย่างผีเสื้อกลางคืนไปจัดรูปร่างด้วยก่อนจะกลับได้ไหมครับหนูเป็นตัวแทนนะรับมอบ แล้วก็อย่าลืมว่า ตัวอย่างผีเสื้อกลางคืนตัวนี้พบจากกับดักตำแหน่งที่เท่าไหร่ เป็นกับดักซากผลไม้หรือกับดักซากปลาต้องเขียนระบุด้วยเข้าใจไหมลูกนะโอเคนะครับ ขอดูหน่อยได้ไหมลูกตัวนี้มาจากตาข่ายเหมือนกันใช่ไหมครับ เบื้องต้นนะครับโอเคเล็กมากเลย นะครับขออนุญาตดูนิดนึง เห็นนะครับ เป็นกลุ่มของชันโรงมีชันโรงด้วย นะครับชันโรงมีขนาดเล็กนะครับถูกต้องแล้วครับชันโรงภาษาอังกฤษเรียกว่า stingless bee นะครับเนื่องจากไม่มีเหล็กในแต่จะเป็นผึ้งทั่วไปภาษาอังกฤษเรียกว่า bee นะครับมีเหล็กในโอเคครับเดี๋ยวดำเนินการต่อไปขอบคุณครับ
พี่คีบเรียกอันนึงว่าอะไร พอ เย็บคีบเร็วคีบเร็วคีบเร็วมีโอด้วยเห็นไหมตัวเล็ก เอาหมดยังวาง พี่รู้สึกมันจะมากกว่านี้ อะเอาไหม
มันไม่หล่นอ่ะ
หมด
มันไม่หล่น
ไหน
ไหนอ่ะ
ไม่มีแล้ว โอเค
มันไม่หล่น
ไป เอามาไปก่อน